ข่าวด่วนครับทุกคน ศิลปินดังคนนี้โผล่คอมเมนต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลางไลฟ์สดครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ใครได้ดูไลฟ์สดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในขณะที่น้องกำลังจะขึ้นไปเต้ยลาบ้างครับนะกำลังจะขึ้นไปเต้ยนะ ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยน้องได้มีการไลฟ์สดครับ ดึกขนาดไหนนะครับ แฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ก็เข้าไปให้กำลังใจครับ โดยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าทำงานค่ะนะครับ หลังจากนั้นน้องก็ได้มีการไลฟ์สดครับ และสิ่งที่เราคุ้นๆแล้วก็ไม่คุ้น นั่นก็คือพี่บิวจิตรชริยาครับ ศิลปินนะครับ ชื่อดังเนาะแห่งประถมบันเทิงศิลป์ครับ ได้เข้ามาคอมเมนต์ครับทุกคนเนาะกลางไลฟ์สด คอมเมนต์นะที่นี้คือเป็นการคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ โดยมีข้อความที่เขียนไว้ว่าสู้ๆนะนะครับ แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ดีใจนะที่พี่บิวจิตรชริยาเนี่ยได้เข้ามารับชมไลฟ์สดของตัวเองครับทุกคนต้องบอกได้ว่าเป็นความน่ารัก ของรุ่นพี่ในวงการครับที่ทำงานมาก่อน แล้วก็ต้องบอกได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยใครๆก็รักครับทุกคน ใครๆก็รักถ้าได้สัมผัสตัวจริงของน้องตัวเป็นๆของน้องครับ บางคนนะครับถ้ายังไม่ได้รู้จักน้องเนาะอาจจะบอกว่า อาจจะยังไม่แบบคือไม่ได้ชอบไม่ได้ทัดใจ แต่ถ้าไปรู้จักนิสัยใจคอหรือได้มาติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริง ๆ ไปดูสตอรี่น้องจริงๆเนี่ยครับทุกคนจะรู้ว่าน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็เข้ากับคนง่ายเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือเข้าไปอยู่ในหัวใจพี่บิวจิตรชริยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนก็ถือได้ว่าศิลปิน2คนนี้เนาะเขาก็ต้องบอกได้ว่าเป็นคนละค่ายกัน นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือมิตรภาพดีๆครับอย่างพี่บิวจิตคือแบบเอ็นดูน้องนะครับเวลาที่ไปออกรายการหมอลำไอดอลเนาะก็จะมีการมาหยอกล้อกันตลอด แล้วก็ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็นะครับ cover เพลงของพี่บิวจิตรชริยาฮอยกอดภูยอดรวย จนเป็นที่รู้จักหรือว่าจนแบบว่าโอ้โหวิวขึ้นเยอะมากๆวิวเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนแฟนคลับ FC อุ๋งอิ๋งก็เปิดใจฟังมากยิ่งขึ้นสำหรับเพลงของพี่บิวจิตรชริยานะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องบอกว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งบางคนนะครับไม่เคยดูหมอลำมาก่อน ไม่เคยฟังลำมาก่อนนะครับจนทำให้นะครับบางคนนะครับมาฟังเพลงนี้ถือได้ว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆสำหรับฮอยกอดภูยอดรวยของพี่บิวจิตรชริยานะครับซึ่งได้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มาแต่งให้นะครับก็ต้องถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไปสร้างนะครับไปสร้างความรักให้กับใครหลายๆคนนะทุกคนเนาะอย่างเฮียหน่อยเองก็เอ็นดูน้อง เมื่อคืนนี้ก็โผล่มาแบบว่าให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรแพงถึงหลังเวทีกันเลยทีเดียวสำหรับเฮียหน่อยนะครับหมอลำไอดอลนะครับทุกคนซึ่งเฮียหน่อยก็ได้มีการชมน้องต่อหน้าสื่อไปแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนี่ยเป็นคนที่ น่ารักแล้วก็ไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนเป็นซุปตาในอนาคตแน่นอนถ้าน้องยังวางตัวแบบนี้นะครับซึ่งเฮียหน่อยก็เผยว่าอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วไม่มีอะไรปรุงแต่งนี่แหละคือหมอลำที่แท้จริงนี่แหละคือสิ่งที่หมอลำต้องการนะครับที่วงการหมอลำเนี่ยต้องการเพราะว่าน้องเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับใครหลายๆคนได้เลย นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังขับเคลื่อนนะครับกำลังใจขับเคลื่อนประเทศนะครับเนาะคือเอาน้องเนี่ยไปเป็นเขาเรียกว่าไปเป็นทูตได้เลยนะสำหรับเฮียหน่อยนะครับนะในการขับเคลื่อนวงการหมอลำเนาะเพราะอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือได้ว่าน้องมาสร้างปรากฏการณ์เช่นเดียวกันทำให้คนที่ไม่รู้จักหมอลำกลายมาฟังลำมากยิ่งขึ้นจนเป็นที่ยอมรับของคนบางกลุ่มนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางคนเคยแอนตี้น้องมาก่อนบางคนเคยไม่ชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก่อนนะครับก็ตอนนี้คือทำให้เปิดใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลับกลายเป็นมารักน้องมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอิ่มข่าวกระแสเคยนำเสนอไปเนาะว่าบางคนเนี่ยบอกว่า เคยไม่ชอบน้อง เคยเฉยๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่พอไปดูน้องด้านหน้าเวทีไปสัมผัสน้อง ตัวเป็นๆแล้วด้านหน้าเวทีก็เลยกลายเป็นว่ากลับกลายมาเป็นรักน้องนะครับแบบนี้ก็มีเนาะซึ่งคนนั้นเขาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้เองเลยครับทุกคนนะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องราวที่นะครับต้องมาดูน้องจริงๆมาสัมผัสตัวเป็นๆของน้องจริงๆถึงจะรู้ว่าน้องเนี่ยน่ารักมากมายขนาดไหนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักเนาะที่มีรุ่นพี่หลายๆคนเนี่ยเอ็นดูน้องไม่ว่าจะเป็นพี่แอนอรดีเองนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบิวจิตรฉรีญาเองซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นบิวจิตเนี่ยมาให้กำลังใจใครบ่อยๆนะซึ่งน้องก็ยุ่งของน้องพอแรงอยู่แล้วนะสำหรับพี่บิวจิตรฉรีญาแต่พอมารู้จักอุ๋งอิ๋งนะครับก็ทำให้พี่บิวจิตเนาะเอ็นดูแล้วก็รักน้องนะครับ เราจะเห็นแบบอย่างบางทีไปงานหมอลำ festival นะพี่บิวจิตก็ได้มีการมาสอนน้องร้องเพลงแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องสู้ๆด้วยนะครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักสำหรับศิลปินต่างค่ายนะครับก็โอ้โหทำให้คือรายการหมอลำไอดอลของเฮียหน่อยเนี่ยทำให้ศิลปินหลายคนไปรู้จักกันแล้วก็สร้างมิตรภาพดีๆถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาเรียกว่าอะไรให้กับวงอื่นที่ไม่ได้มารายการหมอลำไอดอลซึ่งทำให้มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นก็คือทำให้แบบหมอลำเนี่ยกลับมารักกันมารักคนในวงการมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณเนาะทางรายการหมอลำไอดอลด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยของเรื่อยๆเลยนะครับในรายการเนาะหมอลำไอดอลเองนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนระหว่างที่น้องไลฟ์สดเนาะ FC แฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่ทำงานสู้ชีวิตมากจริงๆนะครับทำงานเยอะแล้วก็ทำงานออกมาได้ดีทุกอย่างนะครับนะอย่างรายการหมอลำไอดอลเองน้องก็เริ่มพัฒนาฝีมือพัฒนาความเขาเรียกว่าอะไรความ enjoy นะครับกับพี่ๆในทีมงานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นความเป็นธรรมชาติของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเฮียหน่อยเองก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ตอนนี้ก็คือน้องเนี่ยเวลาพูดอะไรก็พูดออกมาจากใจจริงๆนี่แหละคือความไม่ปรุงแต่งจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะไม่แปลกใจเลยว่าทำไม FC แฟนคลับถึงรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับฝาก ขอบพระคุณนะครับไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีการส่งเสื้อนะครับมาให้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเดี๋ยวเสื้อมาถึงจะใส่เสื้อของอุ๋งอิ๋งนี่แหละอ่านข่าวนะครับสวยมากๆขอบพระคุณ บ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับขอบพระคุณมากๆที่คอย support อุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแชร์คลิปวิดีโอในเรื่องของเวลาอุ้มอิ้มจัดรายการนะครับทางผู้ใหญ่บ้านหรือทางแอดมินเนี่ยก็ได้มาแชร์ให้ตลอดเลยรักทุกคนมากๆขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ support อุ้มอิ้มนะครับก็จะพยายามนำเสนอข่าวน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่แบบว่า ให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันตลอดเวลาเนาะอัปเดตกันแบบ real time เพราะว่าเราอยู่กันแบบ real time จริงๆสำหรับแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ฝากทุกคนด้วยเป็นกำลังใจนะครับให้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยในทุกๆการเขาเรียกว่าอะไรในทุกๆอิริยาบถเนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยพรุ่งนี้นะครับ 3 ทุ่มตรงอุ้มอิ้มก็จะไปจัดรายการที่ขึ้นวิทยุนะครับ103คนลูกทุ่งก็ฝากทุกคนด้วยช่วงนี้คือโปรโมตตัวเองสุดฤทธิ์นะครับในช่วงท้ายรายการเนาะก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปขอเพลงกันได้นะอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็จะไปพูดในเรื่องราวของหมอลำนี่แหละครับทุกคนเนาะไปสืบสานวัฒนธรรมให้คนในกรุงเทพได้รู้จักหมอลำมากยิ่งขึ้นก็ฝากทุกคนเข้าไปขอเพลงกันด้วยนะครับ 3 ทุ่มทางคนลูกทุ่งไลฟ์แล้วก็ FM 103 คนลูกทุ่งฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ